ก็นี่แหละความจริง ความจริงที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาต่อใจ แต่พวกเรากลับไม่เห็นและก็ไม่ยอมรับความจริง ผู้ที่เห็นความจริงเหล่านี้และยอมรับความจริง ว่าไม่มีอะไรเลยที่เป็นเราเป็นของของเรา เมื่อไม่ยึดถือสิ่งใดว่าเป็นของของเรา มันก็เบา มันก็โล่ง มันก็สบาย มันก็ไม่ทุกข์กับสิ่งใดๆ นี่คือความจริง อาจารย์แค่เป็นผู้ชี้ ให้พวกเราได้ทวนกระแสมารู้อยู่ข้างในบ้าง ให้พวกเรารู้จักความจริงที่ปรากฏอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้บ้าง ความจริงเขาปรากฏบอกพวกเราตลอดเลย ถ้าอุปมานะ อุปมาว่าร่างกายนี้ มันคุยกับธาตุชีวิตของพวกเรา ซึ่งก็คือจิตพวกเรานั่นแหละ จะเรียกจิตว่าเป็นธาตุชีวิต เรียกอะไรก็ได้ ถ้าร่างกายนี้พูดได้ก็ร่างกายก็จะบอกว่า จิตเอ๋ย ฉันคือร่างกายนะ ฉันทำหน้าที่ของฉันอย่างนี้แหละ ร่างกายนี้ค่อยๆแก่ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ นี่คือความจริง จิตเอ๋ย เจ้าเห็นไหม เจ้าอย่ามายึดว่าร่างกายนี้เป็นของของเจ้านะ เราคือร่างกาย ร่างกายนี้ก็จะเจ็บไข้ได้ป่วย มันเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายของเรา เจ้าเป็นจิต เจ้าอย่ามาโง่ยึดเรานะ จิตเอ๋ย